คนไทยพลัดถิ่นที่ยังไม่ได้สัญชาติไทยนั่นก็หมายความว่าไม่มีสิทธิทางกฎหมายใดๆ เพราะฉะนั้นการได้สัญชาติที่ล่าช้า ก็หมายถึงการได้สิทธิต่างๆที่ล่าช้า หรือว่าสิทธิที่ควรจะได้ก็หายไปด้วย เช่นนักเรียนสองคนในจังหวัดระนองนะครับที่ขณะนี้ไม่สามารถสมัครเรียนต่อในมหาวิทยาลัยของรัฐได้ ติดตามในช่วง Thai News Special สัญชาติไทยพลัดถิ่นครับ
อีกเพียงไม่กี่เดือนนักเรียนมัธยมหกห้องนี้จะแยกย้ายเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยที่มีให้เลือกหลายแห่ง แต่สำหรับสุวรรณีสมบูรณ์กลับวิตกถึงอนาคตเพราะเธอไม่สามารถสมัครเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยของรัฐได้ สุวรรณีวัย สิบแปด ปี นักเรียนโรงเรียนดาริสลามวิทยาพังงาเป็นคนไทยพลัดถิ่นเหมือนกับพ่อแม่ที่อพยพครอบครัวจากพม่ามาอยู่ที่ระนอง พ่อแม่ของสุวรรณีสืบความเป็นไทยพลัดถิ่นไร้สัญชาติอันไม่พึงปรารถนาจากบรรพบุรุษ ครั้งไทยต้องเสียดินแดนให้พม่าเมื่อร้อยกว่าปีก่อนผลจากการปักปันเขตแดน เธอตั้งใจสอบตรงเข้าคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอหาดใหญ่แต่ต้องผิดหวังเพราะพ่อแม่รวมทั้งตัวเธอยังไม่ได้สัญชาติไทย
จะไปสอบตรงของมอค่ะ แล้วก็เหมือนกับ ทุกอย่างก็ครบหมดแล้วยกเว้นสัญชาติ ยกเว้นสัญชาติก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้ค่ะแล้วเหมือนกับ ต้องใช้ทะเบียนบ้านด้วย แล้วก็ต้องการใบเกรดหนูก็มีเกรดนะคะ เกรดก็ถึง แล้วก็ มีบัตรประชาชน แล้วก็มีทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้ค่ะแต่ของหนูไม่มีทะเบียนบ้าน แล้วก็สัญชาติก็ไม่ใช่สัญชาติไทย ก็ไม่มีสัญชาติอะค่ะ มันก็ติดตรงนี้
ได้ดูมหาลัยอื่นๆไหมครับ
ก็ดูค่ะ แต่ทุกทุกมหาลัยมันก็จะเจาะจงว่าต้องมีสัญชาติไทยอะค่ะ
สาแลขอจำนงวัย ยี่สิบ ปีอยู่ในสถานการณ์ลำบากไม่แพ้กันยิ่งใกล้จบม หก ก็ยิ่งวิตกถึงอนาคตที่ดูเคว้งคว้าง เธอเป็นลูกของไทยพลัดถิ่นที่ไม่มีสัญชาติไทยสมัครเรียนที่ไหนก็ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์กู้ยืมทุนเรียนต่อวันนี้ท้อจนไม่อยากเรียนแล้ว
เวลาจะไปสมัครที่ไหนปัญหาปัญหาทุกปัญหาทุกมหาลัยก็คือเรื่องสัญชาติ เขาระบุไว้ว่าต้องมีสัญชาติไทยคนที่จะสมัครได้ต้องมีสัญชาติไทย ซึ่งเวลาเราไปดูมันก็เหมือนว่า ทำให้เราท้อเพราะว่าเราไม่มีสัญชาติ พอไปดูมหาลัยนี้ก็เรื่องสัญชาติพอเราจะไปสมัครมหาลัยไหนก็เรื่องสัญชาติ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง จะกู้เงินก็ กู้ไม่ได้ เรื่องสัญชาติอีก มันก็เลยทำให้ ยุติความคิดหมด
<laughs> ครูที่ปรึกษาบอกว่าทั้งสุวรรณีและสาและขอเป็นเด็กประพฤติเรียบร้อยตั้งใจเรียนเกรดเฉลี่ยสูงน่าเสียดายหากไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยเพียงเพราะไม่มีสัญชาติไทย
แล้วทีนี้เนี่ยถามว่าน่าเสียดายไหมน่าเสียดายนะคะ ตรงที่ว่าเด็กเขามีความตั้งใจอยากจะเรียนต่อ ก็จะทำให้เขาไม่สามารถหาที่เรียนได้หรือไม่ก็ เนี่ยค่ะทำให้ต้องหยุดเรียนไปไปทำงาน ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าได้เรียนหรือว่า ได้ไปอยู่ในที่ที่แบบเรียนที่มันดีขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้อนาคตของเขาดีขึ้น
ไทยพลัดถิ่นคนไทยติดแผ่นดินในดินแดนที่เสียไปเรียกร้องสัญชาติไทยตั้งแต่ปี สี่ห้า พรบสัญชาติปี ห้าห้า ให้พิสูจน์และคืนสัญชาติแก่คนไทยเหล่านี้ซึ่งเคยขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการปกครองราว หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าคน แต่ตัวเลขจริงๆคาดว่ามีมากราว หกหมื่น คน สองปีผ่านทางการคืนสัญชาติไทยให้ไทยพลัดถิ่นได้แล้วราว สองพัน คนที่เหลืออยู่ระหว่างดำเนินการที่ไม่มีใครรู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ และผลจากการรอที่ยังไม่ยุติเริ่มปรากฏให้เห็นที่ชัดเจนคือการเสียสิทธิ์ของคนเหล่านี้รวมถึงลูกหลานที่กำลังจะเติบโตในวันข้างหน้า สันติวิธีประบุตรสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน